ขอต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยสวยสวย
เข้าสู่รายการเราชื่อรายการ สยามกีฬาคาเฟ่รีเทิร์น
สยามกีฬาคาเฟ่รีเทิร์น
Return
โดยนำมาโดยอาจารย์บรู แมว
นี่เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลยพี่กูรูเฮ้ย
ยังไม่หายยังไม่หาย สรมค่ะ โอ้ยนี่นี่นี่
เสียงต้องแบบว่า
ส้มชอบใจวันนี้พี่จอมแต่งตัวมาก
อะไรอะไรพี่
ทำไมฮะ
มีพับแขนขึ้นมาด้วยเหมือนแบบ
โอ้นี่ชุด นี่คนละชุดกับสัปดาห์ที่แล้วเลยเนี่ย
ใช่
ใช่
นะเปลี่ยนแค่พับแขน
ใช่ใช่
จิโก้จิโก้
ขึ้นมาจบละ
ครับแขนขึ้นมา
เออ เออเออ
ดูเป็นป๋าขึ้นเยอะเลยนะ
เอ อ
ดีขึ้นยังพี่จำดีขึ้นยังครับ
ให้เข้ากับเทศกาล
ก็ยังคัดจมูกอยู่
นี่หายไปสัปดาห์หนึ่งนี่ยังไม่ดีขึ้นอีกเหรอ
ไม่ใช่กูเมื่อกี้ก็อัดต่อกันครับไอ้เหี้ย ตุ๋ยมึงมุกส้นตีนเลยเนี่ย
เอาหน่ะนิดๆหน่อยๆนะพี่
เออ5 บาท 10
นะ
หายใจไม่ออกเลย
บาท
อะไร
นึกว่าเปลี่ยนเทปแล้วพี่จะหาย
คัดจมูก คัดจมูกน้ำมูกไหล
เหมือนเดิม
ไอ้ผมพับบ้างดีกว่า
เป็นค่ะ
นะแล้วก็
โอ้โหนั่นมันกระทงหรือเรือรบวะนะข้างหลังอ่ะ มันใหญ่กันวะ
วอยแต่ว่าแล้วพระดวงจันทร์พระอาทิตย์ไอ้พระจันทร์นี่เป็น
ไอ้คุณแม่เพชร
เออเป็น
ฟุตบอล
ข้างหลังนี่อุโบสถวัด
ลูกฟุตบอล
อะไรฮะเนี่ย
วัดอรุณนะ
วัดอรุณ
วัด
พี่
น่าจะเป็นวัดอรุณ
อรุณ
วัดอรุณวัดอรุณที่
นะ
พระปราง
มียักษ์วัดแจ้ง
ใช่
วัดอรุณนี้จะมียักษ์วัดแจ้ง
อ่ะ
ครับ
ข้ามมาก็วัดยักษ์วัดโพ
ยักษ์วัดโพก็เรียกว่าท่าเตียน
ท่าเตียน
อืม
นะ
เขาก็ยักษ์สองตัวนี้เขาต่อสู้กันไงจนพื้นที่มันเตียนไปหมด
ท่าเตียน
ใช่ใช่
เลย
อ๋อก็เลย
ใช่
อืม
เรียกว่าท่าเตียนเพราะยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพมาตีกัน
ใช่
ใช่
ถูกต้อง
อันนี้ส้มรู้ใช่ไหม
รู้ค่ะ
เรียนอุ้ยแปลว่ายัง บทแบบเรียนนี้ยังมีอยู่
อืม
นี่เรียนตั้งแต่สมัยเราเด็กอะนะ
ครับ
ใช่
ยักษ์วัด
นะก็ต้อนรับวันลอยกระทง
ใช
นะวัน่ที่
22
22วันลอยกระทงนี่มันวันนั่นแหละวันเพ็ญเดือน
วันเพ็ญเดือน12ไงพี่
ค่ะ
12นะฮะ
ขึ้น15ค่ำเดือน12จำง่าย
อืม
ประมาณสักเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
เคยสังเกตไหมอย่างผมถามพี่ถามน้องส้มหน่อย
ครับ
ค่ะ
เออ
คนชื่อสงกรานต์เนี่ยเยอะไหม
เยอะ
เยอะใช่ไหมอย่างล่าสุดเนี่ยที่เป็นข่าว
อ่าใช่ใช่คุณสงกรานต์คุณ
สงกรานต์ กับเปิดตัวชื่ออะไรนะแมท
แมท แมทพิรณี
โอ้โหโดนด่าเละเลยเนี่ยดูเข้าไปดูโดนด่าเละเลย
ใช่
สงกรานต์แมท
ฮะ
สงกรานต์
แล้วก็มีสงกรานต์ที่เป็นนักร้อง
มีสงกรานต์ The Voice
แล้วก็
สงกรานต์เดอะวอยซ์แล้วก็มีสงกรานต์นู่นสงกรานต์นี่ทนาย
มีทนาย
เออ
สงกรานต์
สงกรานต์อีก
เชื่อไหมคุณแมวเพชร
เออเออ
ครับ
ฮะ
ผมไปเปิดประวัติดูนะ
ครับ
ค่ะ
สงกรานต์ป่ะ
คนชื่อสงกรานต์เนี่ย
ฮะ
ไม่12ก็13 14 เมษายน
อ๋อเขาเรียกว่าสงกรานต์
ก็ตรงนั้นแหละเลย
อื
พูดง่ายไหม
ตั้งชื่อ
ม
คือวันคนที่เกิดวันสงกรานต์หรือในช่วงใกล้ๆสงกรานต์
อืม
ก็จะชื่อสงกรานต์
ค่ะ
ก็จะชื่อสงกรานต์
อืมใช่
ทีนี้ผมเลยมาคิด
ครับ
เอาแล้วคนที่แม่งเกิดวันลอยกระทงกูไม่เคยเห็นใครแม่งชื่อลอยกระทงไง
ไม่มีส่วนใหญ่ก็ชื่อวันเพ็ญ
ไม่มีเออ เอาวันเพ็ญมีผู้หญิง
วันเพ็ญมี
ไม่มีว่า
นพมาศไอ้
ลอยกระทงอ่ะ
นางนพมาศนี่มันกระทงเหรอ
นพมาศส่วนใหญ่ชื่อนพมาศนะถ้าเป็นผู้หญิงถ้าผู้ชายไม่รู้เลยใคร
ใช่
แล้วทำไมก็สงกรานต์ชื่อสงกรานต์แล้วทำไมลอยกระทงไม่ชื่อลอยกระทงอ่ะ
อ้าวพี่คนบ้าอะไรชื่อลอยกระทง
อ้าวแล้วคนบ้าอะไรชื่อสงกรานต์
เออใช่เออ
ทำไมไม่ชื่อลอยกระทง
นั่นน่ะเดี๋ย
ปีใหม่คนเบื่อมันปีใหม่ยังชื่อปีใหม่เลย
เออปีใหม่มีเออใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อ๋อปีใหม่ก็มี
ปีใหม่มี
คริสต์มาสก็มีใช่ไหมคริสต์มาส
ใช่คริสต์มาสมี
แล้วทำไมลอยกระทงไม่ชื่อลอยกระทง
คริสต์มาส นั่นน่ะเดี๋ย
เดี๋ยวส้มเล็งเลยนะเล็งว่าถ้ามีลูกนะเอาประมาณเนี้ยเดือนประมาณเนี้ย
ฮะ ชื่อลอยกระทง เอาช่วงนี้คนจะแต่งงานกันเยอะด้วย
ผมว่ามันต้องมี ผมว่าในประเทศไทยมีคนชื่อลอยกระทงนะ
เอ้ยจริงเหรอพี่
ต้องมีแน่นอนแต่ว่าเราไม่ได้
เรายังไม่รู้
เราไม่รู้นั่นเอง
เออยังไม่ได้โผล่มาเป็นคนดัง
คนเฮียอะไรชื่อลอยกระทง
เอ้า
นายลอยกระทง นางลอยกระทง
แซ่ตั้ง
อะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ได้
ลอยกระทง
เอาใจไม่ถูกนะพี่จอ
อืมเออเมื่อกี้กูว่า โดนเปลี่ยนความคิดให้คอยตามแล้วพอมาตอนหลังคนเฮียชื่อลอยกระทงแล้วกูจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เอ้ลอยกระทงนี่มันมีความสำคัญไงน้องส้ม
เออ
ก็คือเขาบอกว่าเป็นการขอขมา
โอ้โหพระแม่คงคา
พระแม่คงคาใช่ที่เราเนี่ยได้ใช้น้ำแล้วก็ทิ้งของเสียหรือว่าอะไรต่างๆ
แต่จริงๆมันเขาเรียกว่ามันขัดแย้งกันนะ
ลงแม่น้ำ
ครับทำไม
ไปนะ
เพราะว่า
พี่
มันจะไปขอเข้ามาแล้วมันยิ่งทำให้แม่น้ำสกปรก
สกปรก
อืม
คือเขามีอย่างนี้คุณแม่เพชรจำได้ไหมสมัยท่านสมัครยังอยู่
ฮะ อ่าครับ
ยังไม่เสียชีวิตอ่ะ
เขาให้ทำอะไรฮะ
วัสดุไหมวัสดุ
ก็ ลอยกระทงเนี่ยตัวกระทงเนี่ยเขามีช่วงหนึ่งรณรงค์บอกเอาหยวกกล้วย
ใช่
เออใช่
ใช่ไหมเอาขนมปังเนี่ยมาเป็นที่ลอยกระทงหยวกกล้วย
ไม่อย่าไปใช้โฟม
มันจะได้ละลายลงไปเลย
อย่าไปใช้โฟม
อ่า
อ่า
นะปรากฏว่าเขาไปวิจัยมาแล้วเนี่ยไอ้หยวกกล้วยเนี่ย
หนักกว่าอีกนะ
มันจมลงไปแล้วมันก็เน่า
หนักกว่าเดิมอีก่
อ๋อใช
แต่โฟมเนี่ย
มันลอย
มัน
มัน
ลอย
เก็บได้
ลอยอยู่มันเอา
ช้อน
เก็บได้
สวิงเก็บ
อ่า
ไปหมดได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้อง
ใช่เก็บได้
ใช่ใช่
มาเขาเรียกว่ามาดีเบตกันไปว่า
อ่า อ่า
อืม
สรุปอะไรมันดีกว่ากันแต่จริงๆผมว่าขนมปังก็โอเคนะขนมปังก็ปลา
อืม
ปลาก็
ได้กิน
ปลาก็กิน
กินเหรอ
นะปลาได้กินนะแต่ขนมปังถ้าปลาไม่กินก็เน่า
อ๋อ
อืม
นะแต่กระทงแต่โฟมเนี่ยมันไม่เน่าแต่มัน
ใช่
อืม
ย่อยสลายไม่ได้
ใช
ใช่
่
มันใช้เวลา
อืม
มันก็
นาน
ไม่เอาโกเต็กไปลอย
เป็นการใช้โฟมที่
ฮะ
ฮะโกเต็กไปลอยหมาเหมอจะได้ฆ่าไปอืม
แล้วปลากินได้เหรอพี่
แล้ว
โอ้โหไอ้ติ่งเดี๋ยวก่อนไอ้แมว
ฮะ
มึงเรียกซะโบราณเลยโกเต็กไอ้สัตว์ ไอ้เฮียเด็กรุ่นใหม่เขาไม่เรียกแล้วโกเต็กไอ้ห่า
เฮ้ยส้มรู้จักอ่ะโกเต็กเนี่ย
รู้ค่ะเออ
เหรอเหรอ
เขาเรียกผ้าอนามัย
ผู้หญิงก็ผู้หญิงรู้อยู่
เออเออเออ
มันคือชื่อยี่ห้อใช่ไหม
ใช่โกเต็ก
ใช่
เมื่อก่อน
New Freedom ไง
โกเต็กนิวฟรีดอม
โกเต็ก New Freedom อิสระยิ่งแห้งสบาย ยิ่งกว่าไม่ได้ใส่อะไรเลย
อ่า
ใครเป็นพรีเซนเตอร์จำได้ไหมพี่มันรุ่นเก่าแล้วนะรุ่นเราเด็กๆแล้วนะ
จำไม่ได้แล้ว รุ่นเก่าแล้ว ตอนนี้ก็อายุมากแล้วล่ะดูทรงแล้ว
อืม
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 นะอ่ะโกสเต็กโก
ใช่ไหม ไปลอยที่ไหนน้องส้มจะไปลอยกระทงเนี่ยธรรมดาไปลอยกับแฟนไหม
ยัง ไม่ปกติ
เอ้ยเอ้ย
ไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าเนี่ยค่ะมันก็จะติดช่วงแบบทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่ในช่วงก่อนที่ยังไม่มาทำงานอ่ะก็ไปแล้ว
อืม อืม ทำงานเลยเลิก 6 โมง 5 โมงเย็น6 โมงเย็นก็เลิกแล้ว
ก็ไม่ได้ไปรอรถมันติด
แล้วเดี๋ยวนี้ลอยกระทงเขาวัยรุ่นเขาเอากลายมาเป็นวันดีเดย์ไปเลยอ่ะ
เออใช่
วันดีเดย์
ใช่ไหมคุณแมวเพชร
เขาบอกเป็นวันที่
วันอะไร
เยอะที่สุดแล้วอ่ะ
โรงแรมม่านรูดเนี่ยไอ้นี่หมด
เสียตัว
ทำไมไม่ใช่วันวาเลนไทน์อ่ะ
แต่ว่า ช่วงเนี้ยช่วงปีหลังๆมันดีขึ้นมาหน่อยเมื่อก่อนนี้พี่เจอนี่แล้วหลอนเลยนะ
เออเหรอ
อะไรฮะ
ทำไมพี่
แม่งเอาประทัดยัดมาจุดเนี่ย
อ๋อ
อย่างกับระเบิดเลยอะ
เออใช่ใช่เดี๋ยวนี้ก็ห้ามขายแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไม่มี
ห้าม
ไม่แต่ช่วงที่เราเด็กๆมันไม่ขนาดนี้นะพวกประทัดพวกอะไรมัน
นะ ไม่ขนาดนี้
เออเยอะนะ
หลังๆนี่รู้สึกมันเหมือนสงครามเลยพี่
เออเยอะนะ
เออ
มันโอ้โห
มันหาซื้อง่ายด้วยไง
เสียงมันเหมือนมันเสียงมันดังขึ้นแล้วมันเล่นแบบ
มันดังเกิน
น่ามันน่ากลัวขึ้นอ่ะ
อืม
เออ
สมัยก่อนเราก็เล่นวีดบึ้ม
วิบบึ้ม
เออ
ประทัดกระเทียม
ไฟเย็นไฟเย็น
กุ้งอ่ะเล่นกุ้งอะไรพวกเนี้ยกุ้ง
ไฟเย็นมามีอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันระเบิดมันเสียงมันดังมากแล้วมันรู้สึกมันเล่นแบบ
มันก็คือระเบิดนั่นแหละ
น่าตกใจอ่ะ
อืม
เออ
ตอนเมื่อ 3-4 ปีก่อนผมไปลอยกระทงกับคุณแมวเพชรที่หัวหิน
ที่ไหนคะ
ฮะ
ครับ
อ่า
เรายังซื้อพวกประทัดพวกพลุ
เออเล่นอยู่เลย
พวกไอ้หม้อที่เป็นหม้อ
ไปเล่น
เออใช่เล่นอยู่เลยจุด
ใช่ไหมหม้อจุดแล้วมันก็
อ่า
ฟูขึ้นมาซื้อมาเล่นกันเลยจำได้ไหม
ใช่ถูกต้องถูกต้องฮะ
มีพะเนียงไฟพะเนียงอะไรเงี้ย
อ่าใช่
เราซื้อมาเล่นเลย
แล้วคุณ
อืม
ใช่ไหม
บอบูนี่จำแม่นนะอืม
เมื่อก่อนเนี่ยลอยกระทงผมจะไปที่นี่เลย
ค่ะ
นะฮะ
ที่ไหนอะ
ภูเขาทอง
อืม
ใช่ใช่งาน
ภูเขาทองนี่แหล่ง
อืมใช่ใช่ใช่
ภูเขาทอง ใช่มีงานวัดมีอะไร
เลย ขายพวก
จะเป็นเหมือนงานวัดเนาะ
พลุ
เออพวกนี้นะ
พวกประทัดพวกพลุอะไรก็ขายที่
ใช่ใช่
ครับ
ภูเขาทอง
เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเหลืออยู่กี่ร้านหรือยังไงเนอะเหมือน
ก็ยังมีนะ
เขาห้ามขายแล้วมั้งผมรู้สึกนะ
ไม่รู้เขาควบคุมเลยฮะเออ
แต่ก็ยังเห็นที่อย่างไปหัวหินยังเจออยู่เลย
เจอแ
เขาก็ยังขายอยู่
อืม
ต่ว่าขายพวกนี้อันตรายนะเพราะบางทีมันระเบิดทีเดียวแม่งไปหมดบ้านเลยนะ
ใช่ใช่
ตุ้มเลยนะหายหมดเลย
หรืออาจจะจำกัดโซนขายอะไรอย่างงี้มั่งนะ
อืม
เออเออก็ช่วงช่วงลอยกระทงก็เข้าใจหน่อยบางทีแบบว่าเดินไปไหนมาไหนก็ต้องอาจจะระวังนิดนึงเดี๋ยวมี
ระวัง
อืม
อะไรลอยมา
ใช่
เพราะสมัยผมเด็กๆผมก็เคยเล่นที่มันจุดแล้วมันหมุนขึ้นไปอ่ะ
เออ
โอ้โหแล้วแถวนั้นเป็นร้านมีร้านข้าวต้มอยู่
กระโดด
ตะไลไงตะไลเขาเรียก
เออไปโดน
โอ้
ว่าตะไล
หลังคาบ้านหรือว่าไปอะไรอย่างงี้
โหไปลง ไม่ใช่ไปลงกลางโต๊ะเขาเลย
ไอ้กุยดีนะมึง
มันลอยไปฟิ วเรารู้กับเห็นกับตาเลยอ่ะ
เออ
นะ
พอมันลงกลางโต๊ะเท่านั้นอ่ะ
วิ่งไง
วิ่งดิแตกเลยเออ
เราก็วิ่ง <laughs> เราก็วิ่งเขาก็คือ
หนีก่อน
โอ้โหนะก็
อืมน่ากลัว
ระวังเราช่วงนี้รู้สึกว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันรู้สึกมันหนักขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ลอยในน้ำอย่างเดียวด้วยคุณกุย มันมีลอยโคมด้วย
อืม
อืม
ใช่ไหมลอยโคมไอ้ที่เป็น
เออลอยโคมเขาบอกยังเป็นปัญหาอยู่
ลอยแล้วมันก็ไปตกบ้านชาวบ้านแล้วไฟมันยังอยู่ไง
เขาไม่ให้ทำแล้วนี่เขาเหมือนจะไม่ให้มีแล้ว
อืม
เขาบอกว่ามีเครื่องบินอะไรด้วย
มัน มีข่าวนะไฟไหม้เลยไปตกบ้านชาว
ใช่
เออใช่
ใช่
บ้านแล้วไฟ
ใช่
ค่ะ
เขาไหม้เลยอย่างเงี้ยละ
ไม่เขามีคนบอกว่ามันปีละครั้งเองก็เครื่องบินก็เลื่อนไฟบินไปสิ
<laughs>
มึงก็จุดในห้องนี่ ใช่ไหมมันก็จุดในห้องมึงก็จบ
ว่า มีคนบอกงี้จริงพี่ก็ปีละครั้งเองก็เครื่องบินก็
เออ อย่าปอมยอม
ก็แม่งคิด
ช่วงนั้นน่ะ
ยอมไป
ส้นตีนอย่างนี้ไง
ก็ยกเลิกไฟไป
อืม
คนไทยนี่ชอบทำอะไรก็เรียกว่ามักง่ายใช่ไหมทำอะไรแบบเห็นแก่ตัว
เออ
อืม
ครับ
ไม่คิดถึงคนอื่น
อืม
นะไม่ค่อยคิดถึงคนอื่น
แต่ภาพมันสวยแค่นั้นนะ ภาพมันสวยเวลาจุดเยอะๆมันโหมัน
มีอะไร
มัน
จะไป
สวยแ
สวย
อะไรนักหนาอะไรเงี้ย
ต่ว่า
แต่มันมีเคยมีเป็นเทศกาลใช่ไหม
อืม
ผมเคยนะ ไปลอยกระทงที่อยุธยา
ค่ะ
ครับ
ขากลับมาในขึ้นทางด่วนผ่านเมืองทอง
ครับ
โอ้โหไอ้โคมเนี่ยเป็นร้อยๆเป็นพันๆเลยมันอยู่เต็มท้องฟ้าเลยโอ้โห
อืม
เออ
อืม
โคตรสวยเลย
ฮะ
อืม
แต่มานั่งคิดโอ้โหแล้วมันจะไปตกบ้านใครวะเนี่ย
นั่นเลย
ใช
ใช่
ไปตกหลังคาบ้านใคร่มั่งก็ไม่รู้ใช่ไหม
เออใช่
ใช่เพราะตอนมันตกเนี่ยไฟมันยังติดอยู่ไงใ
ฮะ
ยังติดอยู่ใช่ไหม
ช่ป่ะมันยังติดอยู่พี่
อืม
คือบางอันมันอาจจะดับแล้วแต่บางอันมันก็ยังติดอยู่เงี้ย
เออหล่นบนหลังคาก็เรียบร้อยดิ
พอมันติดอยู่อันตรายนะ ใช่
เหมือนบอลลูนอ่ะมันใช้ไฟ
อืมอืม
ใช้ควันในกา
อัด
อืม
เออเออใช่
แก๊ส
ร
ใช่
เหาะขึ้นไป
ฮะ
อืมอืม
นี่ผมที่ใช้คำว่าเหาะเลยฮะ
เหาะขึ้นไป ลอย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 
โอ้โหใช้สักผมเขินเลยคำพูดเนี่ย
ลอยลอยลอย ลอย นี่มันคือมันเป็นวิทยาศาสตร์ไง
เออ
เออ
ครับ
ใช้ควันใช่ไหม
เออ
เพื่อที่จะดั
อ่า
อ่ะเป็นแรงดัน
นโคม
ใช่
มันก็เหมือนบอลลูนใช่ไหมแต่ผมสงสัยอ่ะแล้วกระสือแม่งใช้พลังงานเหี้ยอะไรวะ
อ่า เออมันลอยได้ไงนะ
ใช้ใช้ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรกระด้ง
มันลอยได้ไงวะ ไม่ได้กระหัง
ไม่ใช่นะมันกระหัง
เอากระหังอะไรอ๋อ
กระสือ
กระสือก็เป็นแบบ
กระสือ ที่มีไฟแวบแวบแวบอืมอืม
มีแต่หัวแล้วก็มีไส้ยังไง
หรือต่อให้น้องส้มพูดคำว่ากระหังเนี่ย มึงแค่กระด้งมึงสามารถกระพือขึ้นไปได้เหรอ
ก็มันผีไงพี่
ตามหลักพลศาสตร์เหี้ยอะไร
ผีพี่ผี
ไม่มันผีมันต้องมีเหตุผลดิอ้าวไอ้เหี้ยผีมึงก็ต้องแบบเฮ้ยมึงเอากระด้งอ่ะถ้ามึงเป็นปีกเป็นเหี้ยอะไรว่าไปอย่างไอ้เหี้ยไม่เป็นกระด้ง
กระโดด
แม่งเหนื่อยตายเลยมึง
มันไม่มีทางอ่ะ
ผมว่าเดินดีกว่า
อะไรอย่างกระสือเนี่ยมันลอยไปเนี่ยผมบอกให้ว่ากระสือเนี่ย
เออ
คือกระสือเขาบอกเป็นผีแต่กลางวันเนี่ยมันเป็นคน
ใช่
ใช่
อ่า
ใช่ไหมเพราะกลางวันก็เป็นคนปกติธรรมดา
ธรรมดาเออ
อ่า
แล้วก็กลางคืนก็ถอดหัวไป
ใช่
แล้วอยากรู้มันเอาพลังงานอะไรลอย
อืม
มันใช้หลักคุณแบบเพชรเรียนวิทยาศาสตร์มาคุณแบบเพชรลองวิเคราะห์ดูดิ
เหรอฮะ ผีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอะไรหรอกนะฮะมันทำอะไรที่เป็นปาฏิหาริย์ได้
อ๋อ
อืม มันจะลอยหรือจะอะไรก็นั่นมันก็น่าจะลอยได้นะผีใช่ไหมฮะ
แล้วแม่งหนักด้วยมันเอา ปอดไปด้วยเอาเครื่อง
เออ
ใช่
ในไปด้วย
เออ
ลอยไป
ไปหมดเลย
ลอยไปแล้วมันน่ากลัวตรงไหนวะพี่
ฮะ
เราถ้าเราเจอเราจะกลัวไหมมันน่ากลัวไหมกระสือคนกลัวไหมกลัวเหรอ
อ้าว กลัวนะ
พี่นะเคยบอกเลยว่าตุ๊กแกแม่งน่ากลัวตรงไหนวะ
น่ากลัว
เอาไงเป็นไงคุณแบบ
พอกูเจอจ๋าเนี่ยกูรู้แล้วทำไมคนก็กลัวกัน
น่ากลัวตุ๊กแกน่ากลัว
น่าเกลียด
เออ
มันน่า
เลยพี่
ลายมันน่าเกลียด
เกลียด
เออ
ใช่
ลายมัน จึ๊กกระดือยอะ
เดี๋ยว พอเจอกระสือเดี๋ยวเราก็กลัวแต่เรายังไม่
ลายมันจึ๊กกระดือย
เหรอตอนนี้เราคิดว่าไม่กลัวแต่ถ้าเจอจริงก็กลัว
เคยเจอ ไม่กลัว
อืม
นะ
ส้มเคยเจอตุ๊กแกไหม
ใช่
หืมเกลียดส้มเกลียดมาก
เกลียดเหรอเคยเอานิ้วแตะหัวตุ๊กแกไหม
ไม่ไม่
เฮ้ยแต่บางคนก็กล้าจับนะเออ
ตุ๊กแก ตุ๊กแกเหรอ
คนที่กล้าจับมันก็มีไงแต่ว่าเราไม่กล้า
คุณแม่เพชรเวลาจับตุ๊กแกคุณแม่เพชรจับ
แต่เขาบอกว่ามันเป็นยาเลยนะที่เขาไปดองกันอะ
ฮะ
ขายตัวหนึ่งแบบคือแพงมาก
แรงมากเลย
แพงนะตัวใหญ่ตุ๊กแกจับงี้ฮะ
ตุ๊กแกใช่
จับยังไงครับแม่เพชร
จับงี้
ถ้ามันดิ้นนะพี่
ไม่ถ้าจับถ้าคุณเดี๋ยว
แกเป็นตัว
ถ้ามันดิ้นทำไงพี่
ก่อน ถ้าคุณแม่เพชรจับตุ๊กแกตัวอื่น
ฮะ
ตุ๊กแกตัวอื่น
แล้วตุ๊กแก
เอาตุ๊กแกอื่นจับให้มันมาเกาะที่มือไม่ใช่ตุ๊กแกตัวอื่นตุ๊กแก
ตุ๊กแกตัวอื่น
ตุ๊กแกตัวอื่น
เอ้าผมไม่ชอบจับตุ๊กแกตัวอื่น
สมมติต้องจับอ่ะต้องจับสมมติต้องจับ ดูหน้า มึงไปจับเหี้ยอะไรอย่างนี้
ตี
เดี๋ยวไปเกาคางมันเหรอ
ตีไข่ตุ๊กแก
ตีสอง
ไปเกาคางมันเหรอ
ตีไข่ตุ๊กแกตุ๊กแกตัวผู้
เออมันน่าจะเคลิ้มนะ
มันเป็นกระเป๋อ
ตุ๊กแกคงเคลิ้มแหละพี่
เออ
นะ
เมื่อกี้ก็จะล่อซื้อน้องส้มไงน้องส้มเคยจับตุ๊กแกไหมเดี๋ยวน้องส้มบอกจะจับไง
เออ เออ เออ
เออ
ส้มจับไงนะ
เอ้าจับงี้เหรอ
ไม่เคยจับยังไม่เคยจับตุ๊กแก
เหรอ
ก็ดูมือดูมือ
ขนาดนี้เลยเหรอตุ๊กแกส้มอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่ที่มันเป็นตัวตัวเปล่า ตุ๊กแกมันก็เป็นตัวอยู่ไง
แล้วแต่
พูดถึงตุ๊กแกวันนั้นผมเปิดมาดูหนังเรื่อง ผู้หญิงบ้าแล้วอมตุ๊กแก แกแบบ
คุณแม่เพชรไม่งโคตรจังไรเลย คุณแม่เพชร
ไม่เอาตุ๊กแกไปอม
คุณแม่เพชรจังไรไม่อมตุ๊กแกคุณแม่เพชร
จริง
คุณแม่เพชรไม่ไหวว่ะ น้องส้มเขาเป็นสาวเป็นแซ่เขาเป็นสาวอยู่เนี่ยแล้วคุณแม่เพชรก็เนี่ยดูเนี่ยน้องเขาหน้าแดงหมดเลย
พี่
เขินเขินเลย
เฮ้ยทำไมต้องเขินด้วยอ่ะก็เขาอมตุ๊กแก
เออคนบ้าอะไรตุ๊กแกไปอม
มันหนังวิปริตไงคนกินตุ๊กแกส้ม
อืม
เออถ้ากินน่ะยังคือถ้าเมื่อกี้
แล้วส้มไปคิดถึงอะไร
พี่แม่เพชรบอกว่ากินน่ะส้มยังพอนึกภาพออก
อ๋อ
พี่แม่เพชรบอกว่า
พี่ติ่งทำท่าไง
อมไงอมคือแบบตุ๊กแกอะมันอมไม่ได้
โอ้ แล้วดันกระพุ้งแก้มด้วย
รู้ได้ไงว่าตุ๊กแกอมไม่ได้
อ้าว
คุณระบุตุ๊กแกอมได้ไหมฮะ
มันก็แล้วแต่ชนิด
พี่จอกำลังคิดพี่จอกำลัง นึกภาพอยู่
นึกภาพอยู่
เออ
อมไม่ได้ไงตุ๊กแกอมก็กัดปากตุ๊กแกเคยเห็นไหมตุ๊กแกมีงูเขียวเข้าไปกิน
เออใช่ใช่
ล้วงเข้าไปกินตับ
ฟันมันคมนะเขาบอก
อืม
ไอ้ตุ๊กแกนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ้ยเขาบอกมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมพี่งูเขียวกินตับตุ๊กแกอะไรเงี้ย
อืม
ธรรมชาติเมื่อก่อนมีหนังเรื่องนึงช่อง7จำได้ไหมคุณนายเพชร
เรื่องอะไรฮะ
ตุ๊กแกผี
อ๋อ
อ๋อเคยได้ยิน
อ่าอ่า
ตุ๊กแกผี
ชื่อจำไม่ค่อย
ตุ๊กแกผี
ได้
แต่ว่ามัน
แม่จำไม่ได้ดูดิ
เออเออ
ใช่ไหมตุ๊กแกผี
เมื่อก่อนที่บ้านตอนนั้นยังรู้สึกยังไม่มีโทรทัศน์ตุ๊กตาผี
ที่บ้านลำบาก
ลำบากฮะ
ดูขาวดำ
ขาย
เอาไปดูบ้านเพื่อนเอา
อ๋อดูบ้านเพื่อน
อืม
ลำบาก
ผมก็เคยดูไปดูหนังบ้านเพื่อนนะ
ครับ
เรื่องอะไรฮะ
ไปดูกันเต็มเลยเนี่ยนั่งเพื่อนมันก็มีโซฟา
ค่ะ
อืม
มีนั่งบนพื้น
ครับ
ก็ดูนอนดูผมก็นอนเอา
อืม
นอนทำอย่างเงี้ยโทษนะโทษนะนอนอย่างเงี้ยนอนดู
อืม เออ
นอนอย่างเงี้ย
อืม
นอนดูอีกคนเพื่อนข้างกันนอนอย่างเงี้ย
เออเออ เออเออ
อ่า
หันกลับไป
ฮะ
จังหวะหนึ่งหันกลับไป
เออ ทำไม
สลับกันไอ้สัตว์
สลับช่วยกันชักว่าว
ช่วยเหี้ย
เอ้ยแต่ละ
ช่วยกันสาวตุ๊กแกอยู่
เพื่อน
สลับมือเคยดูนี่ไหมคุณเพชร
เฮ้ยจริงเหรอพี่เหรอ จับมือ
ไอ้ที่ว่า เวลาเขา
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
สามัคคีชุมนุมสามัคคีชุมนุมเออ
เวลาเขา นักการเมืองเขาจับมือกันร่วมพรรคอะ
เออ
นั่นแหละอย่างนั้นอะ
เฮ้ยพี่จริงเหรอมันทำโอ้โห
แต่เพื่อนคนละห้องนะ
ว่าอย่างนี้ก็รับไม่ได้ดิ
เราไม่ได้
ไม่ไหวอ่ะพี่
เพื่อนคนละห้องเพื่อนคนละห้อง
โอ้ย
โอ้โห
นี่เพื่อน
สามัคคีชุมนุม
อยู่สมาคมสวิงกิ้งด้วยเนี่ย
เออ
แม่งกูก็นั่งอยู่แล้วนอนอยู่เต็มเลยนะ
โอ้โห
ใครไปเข้าห้องน้ำก่อนใครปวดขี้ปวดฉี่นี่มึงซวยเลยอะ
เพราะว่ารู้ต้องเข้าไปช่วยตัวเอง
รู้เลย
เขาคิดอยู่แล้วว่ามึงนี่มึงเข้าไปไม่
อืม
ไม่ไหวแล้ว
ปกติ
เออ
ไม่ปกติ
ก็เลยไม่มีใครเข้าห้องน้ำ
ไม่มีใครเข้าห้องน้ำ
อืม
ก็ตรงนั้นเลย
มีเพื่อน ผมคนหนึ่งชื่อไอ้ต้นเหลอ
ฮะ
ครับ
ไอ้ต้นเหลอเข้า
ทำไมฮะ
เสือกเข้า
อืม
แล้วมันยืนยันด้วยนะว่า
อืม
ปวดท้อง
เออ
อ่ะ
ก็เอาโอเคมึงปวดท้องก็มันก็เข้ากูไปแอบดูแม่งเต็มเลยปีนดูเลย
อืม ขี้
แม่งชักว่าวไอ้สัตว์
แต่อ้าวก็ปวดท้อง
เออ
แม่งบอกปวดท้องไอ้มึงชักว่าวไอ้ต้นมึงเหลาเนี่ยมึงเหลาแน่ไอ้เหี้ยเอ้ยปวดท้องเนี่ยกูปวดท้องสัตว์กูสาบานได้กูสาบานได้
เออเข้าไปไม่ได้ขี้
กูเห็นปีนขึ้นไปดูเลยสัตว์
เออทำอะไรอยู่
ชักว่าว
เชื่อใจไม่ได้เลยนะ
เชื่อใจไม่ได้เลย
เออ
กูว่าพรุ่งนี้ไอ้เคพัดเหี้ยอะไรแม่งถอนแล้วล่ะ
เฮ้ยโปรดิวเซอร์เรานั่งกุมขมับอยู่อย่างงี้
ถอนแล้ว
ไม่รู้ต้องดูด
ถอนแน่กูดูทรงไอ้เหี้ยเสียชื่อสินค้าไอ้เหี้ย
ไม่รู้จะดูดยังไง
เทปที่แล้วก็กัญชาไปทีนึงแล้ว
บางอันก็ดูดไม่ได้มันมาเป็นภาพ
เออเครื่องปรุงแก้วเออ
เอา อมตุ๊กแก
หญิงบ้าแล้วอมตุ๊กแกแก้มแบบ
คือไม่โคตรจังไรเลย
ผมว่าอยู่ไม่นานเลยพี่
ชอบมากเลยไม่ต้องออกทีวีเนี่ย
เออ
ที่ไม่มาอยู่ใน YouTube เนี่ยเรามาออกตามเพจตอก
อิสระ
เออเออ
ตามออนไลน์เนี่ยกูชอบ
เออ
แล้วได้เต็มที่ได้นะ
มาก เต็มที่ไปเลยเมื่อก่อนเนี่ยต้องมานั่งกระมิดกระเมียน
เหรอ
ต้อง
อืม
เออไม่ได้นะ
มานั่งแบบเขาเรียกอะไร
เด่นรับไม่ได้
มานั่งใส่หน้ากากไอ้เหี้ย
อืม
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เหรอเฮ้ยเพื่อนผมชอบนะเขาบอกว่าดูตอนนี้อยู่
อืม
กู
ผมชอบมากเลย
ดูกูยังเสียวเลยไอ้กุ๋ยเหี้ย
ไม่มันเรื่องมันผ่านมานานแล้วพี่
ใส่ฟิกเกอร์โฟเนี่ย
เสียวกูยังเสียวเลย
ปล่อยไป
อืม
ยังเสียวเลยเสียวเดี๋ยวแม่งมีใครโทรมาเบอร์คุณอีอ่ะ
เออ
<laughs>
แม่ง น้องส้ม
ลบแหละค่ะ
เหมือนเดิม
อื ม
K plus
K plus ใช่ นี่ก็คือเป็นผู้สนับสนุนของเราอีกแล้ว
อ่ะ
ยังไม่ไปอาทิตย์นี้ก็ยังอยู่กับเรา
เนี่ยส้มนี่ เป็นความสดใสของรายการจริงนะเนี่ยดูดิ
ไหมคะ โอ้โห
ชอบให้น้องส้มแต่งตัวสไตล์นี้ไหมเห็นไหมเพชร
นะเออทรงผมอะไรเงี้ยหน้าตรง
ชอบชอบมากชอบมาก
หรือชอบแบบสไตล์แบบว่าสาวออฟฟิศมากกว่าอันนี้
หน้าตา
ไม่ไม่
สไตล์แบบสบายๆแล้วก็จะ
ผมชอบแบบนี้มากกว่า
อ๋อ
มีน้องส้มก็จะมีสไตล์แบบสาวออฟฟิศ
อ่าอ่า
แล้วบางวันก็จะเป็น sporty
อ่า
ผมจะเจอประจำเดินสวนกันประจำแล้วสาบานนะน้องส้ม
ค่ะ
ทำไม
ไม่ใช่ว่าพี่แอคอะไรนะพี่จำไม่ได้จริง
จำไม่ได้ เออใช่
เออจริงนะเขาอยู่ข้างนอก
จะทักฉัน
จำไม่ได้จริง
จำไม่ได้นะ
ตลอดต้อง
เสร็จมาเดินอย่างเงี้ย
อืม
เอาง่ายๆคุณกุ๋ยขนาดระยะ2 เมตรอะผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นส้ม
ไม่รู้
อืม
จนกระทั่งมาน้องส้มสวัสดีอ๋อน้องส้ม
ถึงจำได้
อืม
<laughs>
เพราะเขาจะเปลี่ยนการสไตล์การแต่งตัวเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่พี่ไม่ได้ดูหน้าส้มไง
ทุกวัน ฮะ
อืม
อ่ะ
อ้าว
ดู
ส้มเดี๋ยวขอวันไหนเลยเอาใส่แว่นหน่อยใส่แว่นแบบสาวออฟฟิศหน่อยเออมีใช่ไหม
เอาใส่แว่นมาเลยใช่ไหม มี
ถ้าใส่แว่นนี่ก็
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
เราแพ้สาวแว่นด้วยนะ
เหมือนนี่ไง ลูกเจ๊หน่อยอะลูกเจ๊หน่อย
น้องเจนนี่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเออ
อืม
สวยนะ
สวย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 
อืม
ลูกเจ๊หน่อยลูกเจ๊หน่อย
สวย
น่ารักน่ารัก
เจ๊หน่อยน่ารักไหมฮะเจ๊หน่อยน่ารักไหม
เอานะ
อะไรนะ
เอานะ
พี่เราอยู่ในคอ
เอานะ
โอเค
เรียบร้อย
เรียก
เทปนี้เรียบร้อย
กูไม่ได้ว่าอะไรกูบอกเอานะ
เอาเออ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ
ครับ
K Plus นี่ที่ยังอยู่กับเราอยู่ตอนนี้บอกว่าธนาคารกสิกรไทย
ครับผม
พลิกโฉม
ใช่
K Plus ใหม่ด้วยคอนเซปต์เปลี่ยนเพื่อรู้ใจขึ้น ก็คือเปลี่ยนทั้งโลโก้แล้วก็ หน้าตาของแอปใหม่ ก็มีจัดวางเมนูจัดวางอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูง่ายสะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่ จัดว่าให้มันทันสมัยขึ้น
ก็คือมีปุ่มโอนเติมจ่ายก็อยู่ในปุ่มเดียวเลยนี่อยู่ในปุ่มธุรกรรม
อืม
เพื่อสะดวกต่อผู้ใช้งาน
ใช
นะคะ
่
แล้วก็รวมไปถึงมีนวัตกรรมใหม่ด้วยค่ะ มีนวัตกรรมเกตเข้ามา
ครับ อืม นี่ไงใช่ไหม
ก็ซึ่งเป็นเทคโนโลยี AI ใช่
อื
มีเทคโนโลยี
ม
AI เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็จะเรียนรู้แล้วก็ประมวลผลพฤติกรรมของผู้ใช้งาน K Plus เนี่ยได้มากยิ่งขึ้น
อืม
ก็อย่างพี่กุยนั่นแหละชอบอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะจำและแอปพลิเคชันเนี้ยก็เราก็ไม่สามารถเราก็ไม่ต้องไปกด
อืมอืม
เลขบัญชีหรือว่าอะไรอย่างนี้จะจำไว้เลย
อ่าใช่ใช่นะ
นะคะ ก็นอกจากนี้นะคะยังมี lifestyle feature ใหม่ที่ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นก็คือ อย่างเช่นไปถอนเงินที่ตู้ ATM ก็ไม่ต้องใช้บัตร ATM หรือว่าโอนเงิน ก็ไม่ต้องใช้
อืม
สามารถใช้ Wi-Fi ได้แล้วด้วย
อืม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 
ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ใช่แต่ก่อนคือถ้าเป็น Wi-Fi อ่ะใช้ไม่ได้ต้องเป็นผ่าน 3G อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้
ใช้ไม่ได้ของเคพัส ใช่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต
ใช่เดี๋ยวนี้ Wi-Fi ได้
ของเรา ก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ พร้อมทั้ง <coughs> iOS แล้วก็ระบบ Android ค่ะ
อ่ะก็ปรับเปลี่ยนรูปโฉมนะฮะ
อืม
ใช่
พี่ก็ใช้อยู่
ดูทันสมัยขึ้นใช้อยู่ใช้อยู่
ใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้โอนไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะพี่
เหลืออยู่7 บาท
มีปัญหา
แม่งโอนให้เจ๊ก๊อฟไอ้เหี้ย
7 บาทโอนได้ ไม่เสียค่าธรรมเนียมแล้ว
แม่งโอนให้เจ๊ก๊อฟทีเท่าไหร่
อืม ฮะ
เจ๊กบ
โอนให้เจ๊ก๊อฟทีเท่าไหร่
2,500
2,500สัปดาห์ละ2,500 ล่าสุดมาจากไหนนะอะไรนะสวรรณเขตอะไรนะ
อืม หนูมาจากสุวรรณเขตครับพี่
อืม
ชื่อจำชื่อได้ไหม
ไม่เน้นชื่อจำชื่อไม่ได้ก็
ก็เลยแล้วก็โอนเงินให้เจ๊ก๊อฟ
จำได้แต่หน้าเอาไม่ใช่ก๊อฟไม่งั้นก็เอาเด็กสุวรรณเขตออกมาไม่ได้
โอนเงินให้ด้วย
เจ๊ก๊อฟนี่เป็นไง
ฮะ
ทรงดีไหมเจ๊ก๊อฟ
ส่งดีคล้ายๆน้องส้มเลยอายุจะ60แล้วจะก๊อฟยังมีหนุ่ม
นะ
เดี๋ยว
มาติดพันเลย
จะ60 แล้วเหรอ
คือเมื่อกี้ส้มก็ภูมิใจหรอกค่ะทรงดีแต่คล้ายๆน้องส้มอายุจะ60แล้ว
ทำไมพี่ติ๋งเขาบอกว่าพี่แบบเพชรก็บอกว่าแต่ยังดูดียังอยู่ไงยังไม่ดูไม่แก่อะไรแบบนี้
อ่าไม่ได้หมายความว่าส้มแก่หมายความว่าส้มอ่ะ
ไม่ได้
ทรงดี
ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นเจ๊ส้มไงเจ๊ส้ม
ทรงดี
เจ๊ส้ม
ตอนนี้ก็จะเป็นอยู่แล้วพี่
เจ๊ส้ม
อะไรคะ
มันดุเหลือเกิน นะ
เมื่อก่อนมีอยู่คนรู้จักอยู่คนเจ๊ส้ม
ใครพี่ใครครับ
ใครฮะ
เจ๊ส้ม
ส้มไหนฮะ
ฮะทั้งหมดเนี่ย โอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ